เยอะไปไหมน้ำมัน นี่ย่าก็จะ ผัดผักกาดขาวให้หมวยนะคะทุกคน อันนี้ก็ จะไม่ใช้ผงชูรสนะคะ ใช้เป็นรสดีแทน ขอน้ำปลาหน่อยนึง เพราะว่า ผักไม่เยอะทุกคน ย่าก็จะมี ผัดมะเขือ ถ้าเก็บเอาไว้นานมันก็จะไม่โอเค ก็เลยจะเอามาผัดแบบ แบบโบราณนะคะ ผัดเต้าเจี้ยว ใส่ต้องเติมน้ำให้หมวยหน่อย หมวยก็จะชอบกิน ที่มันมีน้ำสักหน่อยนึงหมวยหยิบขวดน้ำมาให้แม่ โอเค อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะทุกคน ชูรสสักนิดนึงนะคะ พริกสองก้าน นี่ทุกคน ต้นหอมที่ที่สวนนะ ย่าก็จะเอามาใส่ให้นางหน่อยนึง ใส่พริกไป สองชิ้นเพื่อให้มันมีรสแปร่มแปร่ม นางไม่ค่อยกินผักทุกคน ใส่หอมซะเยอะเลย จะกินหรือเปล่า หมวยกินหรือเปล่าต้นหอมหวานๆเนี่ย
ถ้าหอมหวานหวานกิน
เออ
ด้วย
เออ กินด้วยนะ เสียดายลูก สาปลูกกว่าจะได้ อืม หนึ่งจานผ่านไป ได้แล้วค่ะหนึ่งจานของหมวยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดเลิฟให้หน่อยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย